นะ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆ หนึ่งแต้ม ครับนะนะ ปลาขาวไซส์งามๆนะครับ เบาบางลงแล้วนะครับ ครับนะนะจากที่ ปลาขาวไซส์งามๆอีกหนึ่งแต้ม
ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของเราด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆที่รักในวงการตกปลาและผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Channel เล็กๆตาม Fishing Show วันนี้ เราจะมาตกปลาหน้าดินนะครับหมายก็เป็นหมายที่ ผมมาอ่อยเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เป็นหมายที่ผมมาอ่อย อี พี ที่แล้ว ผมก็ได้ลงเบ็ดไปเพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้นี้ครับ ก็มาถึงก็ประมาณตีสี่ครึ่งนะครับมาถึง ก็กว่าจะจัดแจงอะไรเสร็จ จะลงเสร็จก็ประมาณตีห้านะครับ ลงเบ็ดได้ประมาณ ยี่สิบกว่านาทีตอนนี้ก็ประมาณตีห้า ตีห้าจะครึ่งแล้วครับตีห้าจะครึ่งแล้ว สำหรับวันนี้ก็เหยื่อที่ใช้นะครับก็จะเป็น เหยื่อ ทั่วๆไปนะครับแต่ผมก็เอาหัวเชื้อยามโลมาผสมใส่ผมก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเนื่องจากมัน มืดนะครับ วิธีการผสม ต่างๆก็เอาไว้ อี พี หน้าก็แล้วกันนะครับว่าผมจะผสมยังไงวันนี้ก็มาลองเทสดูก่อนนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ที่ผมอ่อยไว้ ลงเบ็ดได้ประมาณสามพันนะครับ ปลาขาวก็กินเลยนะครับได้ไปแล้วหนึ่งหนึ่งแต้มนะครับ เล็กใหญ่ถือว่าได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับวันนี้ ไว้รอลุ้นว่าเราจะได้ โทฟี่นะครับเราจะได้โทฟี่ไหมสำหรับวันนี้ เรา เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับนะพี่พี่นะนะครับ เราไปลุยกันเลยครับนะนะ ปลาขาวไซส์งามๆนะครับแต้มที่สองวันนี้มาแล้วครับ เริ่มมีปลาเล็กมาแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะมีปลาใหญ่ไหม หมานนะครับหมานหมานหมาน ครับพี่ๆนะ มาอีกแล้วครับ เช้าๆนี่เป็นช่วงเวลา เช้าๆนี่เป็นช่วงเวลาของเขาเลยนะครับ ปลาขาว สามแต้มแล้วครับ วันนี้สามแต้มแล้ว ปลาขาวเล็กๆก็ถือว่าโอเคเลยครับ มาเรื่อย ปลาเล็กเข้าก็ มีลุ้นปลาใหญ่นะครับ หมายนี้ค่อนข้างจะเคี่ยวนะครับ กินยาก เพราะว่าชะโดเยอะ ชะโดมันกวนครับปลาก็ไม่ค่อยเข้ากินเหยื่อ เพราะชะโดวิ่งกวนอยู่ข้างหน้า กินยากมาก มันจะกินก็ช่วงเช้ากับช่วงเย็นๆนะครับช่วงตอนกลางวัน แทบจะไม่ค่อยกิน ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่ามันจะกินไหมตอนกลางวัน ลุยครับ สำหรับเบ็ด ที่ผมเอามาก็สิบคันนะครับ ก็สิบคัน มีคันเล็กคันใหญ่ผสมกันไปนะครับตามงบประมาณ ก็ ไปรอลุ้นกันนะครับลุย สำหรับวันนี้ก็ จะเที่ยงวันแล้ว ก็ยังเงียบเลยนะครับปลาก็ ยังไม่มาสะกิดตั้งแต่เช้าเลยครับ เงียบมาก ไม่มีอะไรเลย แดดก็ร้อน อบอ้าวจริงๆครับวันนี้ ยังไงก็ ไปเช็คเหยื่อกันนะครับไปเช็คเหยื่อ อีกสักรอบนะครับไปเช็คเหยื่ออีกสักรอบรอบที่สาม เหยื่อที่สามกันครับว่าจะเป็นยังไง ไปลุยกันครับ สู้ครับวันนี้เราสู้กันแน่นอน ครับแล้วนะผมก็ได้ลงเหยื่อ ชุดที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับนะ เงียบมากเลยนะครับ อากาศก็ร้อน ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่ายังไงได้มาแล้วก็ต้อง สู้ครับนะนะ สู้ให้ถึงที่สุด จนถึงตอนเย็นนะครับถ้าไม่มีตัวก็ มาซ้ำไปเรื่อยๆนะครับซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีตัวให้นานาได้รับชมนะครับ ก็ไปลุยกันเลยครับเพื่อไม่การเสียเวลา ในช่วงเที่ยงบ่ายๆนะครับ นะสู้ๆครับ ครับพี่ๆนะนะครับ เนื่องจาก พายุลมแรงนะครับลมแรงมาก กำลังเก็บของคงจะเก็บไม่ได้แล้วครับพี่ๆนะ คงต้องเอาเบ็ดทิ้งไว้นี่ก่อนนะครับ ไม้ก็อยู่ในค่ายทหารนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ เอาไว้นี่ก่อนนะครับลมแรงมากครับเดี๋ยวจะให้นานาดูลม ให้นานาดูลมครับ ลมแรงมากครับนะนะ เมื่อกี้นี่ก็ได้ตัวหนึ่งกำลังเก็บของบางส่วนที่มันจะเปียก นะครับที่มันจะเปียก ฝนผมก็ได้เก็บ แล้วนะครับก็ได้ปลาตะเพียนไปตัวหนึ่ง ตะเพียนไซโล ก็ตัวใหญ่มากนะครับ ปลาก็มาเข้าตอนพายุมาพอดี ตอนนี้ก็ คงต้องถอยก่อนนะครับ พี่นะ จะเข้าไม่เข้าก็ คงต้องถอยไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีเมื่อพายุสงบนะครับ เอาพี่ๆนะครับตอนนี้ก็ พายุก็เบาบางลงแล้วนะครับ หลังจากที่พายุเข้ามาหนักเลย เมื่อตอนพายุเข้าก็ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งนะครับผมก็ยังไม่ได้เช็คเบ็ดเลยว่ามันมีปลา กินไหม มีปลากินอะไรไหมเดี๋ยวเราไป เช็คเหยื่อเช็คอะไรกันเลยครับนะนะตอนนี้ก็จะบ่ายสามโมงแล้ว น่าจะบ่ายสามแล้วแหละ เช็คเหยื่อ ดูมาลุ้นว่า จะเป็นยังไงหลังจากพายุ มีตัวให้นะได้รับชมไหม ไปลุยกันเลยครับ ปลาขาวใสงาม อีกหนึ่งแต้ม หลังจากพายุ ปลาขาวสร้อยอีกหนึ่งแต้มครับ หมานเลยครับวันนี้ได้ปลาขาว สามสี่ตัวแล้ว ก็ได้ลงเหยื่อชุดสุดท้ายแล้วนะครับชุดนี้ก็ ชุดสุดท้ายแล้วกว่าจะลงเสร็จก็ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ไม่รู้อะไรบ้าง ทั้งลงน้ำทั้งอะไร กว่าจะลงเสร็จก็ เอาการพอสมควรนะครับ พี่ๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับกับเสียงลม ที่อาจจะลมแรงหน่อยนะครับเนื่องจาก ลมพายุ เพิ่งผ่านไปก็ยังมีลม ลมก็ยังพัดแรงนะครับ พัดแรงมาก ไว้รอติดตามไม้สุดท้ายนะครับถึงประมาณหกโมงนะครับหกโมง เย็นว่าจะมี ตัวไหมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามกว่าๆแล้วนะครับ ผมก็จะลงไม้สุดท้ายเลยยาวเลย ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าปลากิน ก็จะถ่ายให้นายนาดู ไปรับชมครับ ตะเพียนไซส์สวยๆ
อ่าแรก
แต้ม
แรกโตเลยเนี่ย เด็กโตแล้วละ
แต้มที่สองนะครับแต้มนี้
อ่าเก่ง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 
ครับนะนะเมื่อกี้ก็มี พี่ๆน้องๆนะครับที่ในที่ทำงานนะครับ เขามาเล่นด้วยนะครับก็ มาทักทาย กันนะครับ แล้วก็ตกอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ พี่ๆนะครับก็จะตกฝั่งทางนู้นนะ เดี๋ยวจะให้ ดู จะตกอยู่ฝั่งทางนู้น ตรงที่ ว่างๆนะครับ มาแล้วครับนะนะ แต้มไม่รู้ปลาอะไรครับ เป็น เยียนเหมือนเดิมนะครับ ครับนะนะ ปลาตะเพียนใสสวยๆเลยครับ แต้มที่สาม สุดยอดครับวันนี้หมานครับวันนี้ มากินช่วงเย็นๆครับ ลุยกันต่อครับมีเวลา ครับนะนะก็ ปลาก็เข้าช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายช่วงเย็น สำหรับวันนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยครับ ถือว่ายังพอได้ตัว กับไม้ที่เพิ่งอ่อยใหม่ ได้เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับกับไม้เขี้ยวๆแบบนี้ สุดยอดมาก ไม้นี้ เขี้ยวจริงๆต้องใช้เวลาในการกินกว่าจะกินกว่าจะได้แต่ละตัว ใช้เวลาพอสมควร ก็ลุยกันต่อครับยังมีเวลา ยังไม่ค่ำเท่าไหร่ มีเวลาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งครับห้าโมงครึ่งจะหกโมงละ มีเวลาอีกประมาณ สามสิบนาทีนะครับไม่ประมาณนี้นะครับ ลุยกันต่อ ลุย หลุดไปได้ไงครับนานะเมื่อกี้ ดึง คิดว่าน่าจะติดแล้ว ท้ายก็หลุดมาไม่ทันกำลังเก็บของครับพอดีครับ ก็ทยอยเก็บขึ้นรถบางส่วนนะครับนะนะ ก็ยังไงก็ลุ้นกันต่อครับมีเวลาอยู่ ไม่รู้เห็นไหม ครับนะนะ มาอีกแต้มแล้วครับแต้มที่สี่ก่อน จะกลับครับ ผมกำลังจะ เก็บของแล้วกำลังเริ่มเก็บของ โดนอีกหนึ่งตัวครับหมานครับหมานวันนี้ ครับ พี่ๆนะนะครับ สำหรับทริปตกปลาหน้าดิน ของเราในวันนี้นะครับ ก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหลังผมก็ ผมยังไม่เก็บนะครับ ผมกำลังจะเก็บของครับมันจะค่ำก่อนครับ เดี๋ยวผมจะให้นานาได้ดูผลงาน ของเราในวันนี้นะครับว่าเราได้กี่ตัวนะครับ วันนี้ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับการมาซ้ำไม้ ไม้นี้นะครับ การมาซ้ำ กับไม้ที่เราอ่อยไว้นะครับ ที่ผมมาอ่อยไว้ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ นานาได้ดูเลยครับ ปลาตะเพียน ไซส์สวยๆสี่แต้มเลยครับ ตะเพียนสวยๆสี่แต้ม สุดยอดมากครับวันนี้ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บเบ็ดแล้วก็ เก็บของเก็บอะไรกลับ แล้วนะครับตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้วครับโมงครึ่งจะมืดแล้วจะค่ำแล้ว ก็ไม้ ไม้ของผมก็มันไม่ไกลนะครับมันอยู่ใกล้ค่ายทหาร มันอยู่ในค่ายทหารนะครับ อยู่ในที่ทำงานของผมเอง ก็ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าสุดยอด ก็ เพิ่งอัด ปลาเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่พูดมากแล้วครับก็ สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ ใน อี พี ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาซ้ำที่เดิมตรงนี้นะครับ ผมจะมาซ้ำที่เดิมตรงนี้พรุ่งนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาซ้ำพรุ่งนี้ นะครับตรงนี้นะครับ ก็ไว้รอติดตามรับชม ต่อไปนะครับผมจะหาโทฟี่ ตรงนี้ให้ได้นะครับโทฟี่ เราจะตามหาโทฟี่ตรงนี้จนกว่าจะเจอนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอโทฟี่ใหญ่ๆสัก ตัวนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนะนะก็ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามา รับชมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ